โอ้
ว้า
โบนัสเด
โบนัส
เอ้า พี่โบนัสเด
โบนัสเปลี่ยนแผน
อีหยังวะ
อันโอ้ประมาเหรอ
สวัสดีครับ
นะโอ วิ่งไปขี้แล้วไข่มดแดง นี่ไข่มดแดงนะครับ
ตัวละจักบาท
เสือคัน
คือไข่มดแดงด้วยจ้า
แดงอันนี้ผักหวานเพิ่งไปเก็บมา
โอ้ เพิ่งไปเก็บมาจากหนองคันหงนะ อันนี้
ไม่ใช่อันนี้เก็บจริงอันนี้ไปเก็บอยู่สวนเพิ่น
ที่นี่น่ะ ผู้ถ่ายคลิปหน่อยวะ
แต่ขั้นวะ
อู้ยอันนี้มดแดงมดแดงมดแดงเพิ่งไปแห่มาโอ้พี่โบนัสบ่มากว่ะ
เอา แค่จองได้แล้ว
อืม
1,200พรุ่งนี้ทั้งวันเลย
โอ้โห
นี่ครับเนี่ยไม่ใช่ไปซื้อตลาดนะนี่ไปเก็บที่ต้นมาเลย
โอ้
สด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 
สดๆเลยครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ไปเก็บเอง
นี่อย่าง
เอาเจ้าขึ้นมาด้วย
อันนี้มันหนักไปเลย
เจ้า <laughs> เขายังไม่ไหวไม่เห็นเจ้าขึ้นมาโอ้สดๆเดี๋ยวสิแกงสิกิน
นี่ ครับนี่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
คุณแม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะครับแล้วอันนี้สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ อันนี้ ของฝาก ของฝาก
โอ้ยซื้อหมูมาเนี่ยวันนี้
นะ
อ่ะเปิดดิเปิดหมูออกมาดิ
เปิดแล้วนะ
มันจะปิดวิทยุ
สไลด์ออกมาได้เลย ว้าว
โอ้
นี่ครับ
หมูหัน
เป็นน้ำจิ้มรสเด็ด
หมูหันแล้วก็ไข่มดแดงป๊าดมีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
อันนี้กับแก้มหอยดอง
ยอด มีหอยดองด้วยว้าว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 
เอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้มเลยมัดแล้ว
ไปเอาน้ำถ้วยมา
ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่มน้ำจิ้ม
โน่ เอา
หนังมันไม่กรอบ
ไม่กรอบแล้วเพราะว่าใส่ถุงมา
นะ น้ำจิ้มไม่รู้กินนะ
อันนี้คือเชฟนะครับเชฟนิรันดร์จ้ะ
ดมเลย หยอดเลย
เชฟนิรันดร์
อ่ะ
ดูมากินแม่
วันนี้ขอเสนอเมนูหมูหัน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 
ไปวัดปีก เพิ่น
หมูหันอ่ะยายกิน
เป็นฝาเลยไป ยายกินได้ยาย
กินอยู่
อ่ะใส่ปาก แซ่บปะ
แซ่บ
บ่มีกินข้าวยัง
นั่นเดี๋ยวกินดีปะแซ่บ
น้ำในเสีย
น้าไม่ได้
เอาโต
ไปวันนี้น้ำ
กินแล้ว
โน่ไปซื้อตำบักหุ่งไปล่ะ
เสื้อใส่
กินกับเขาแล้ว ถึงข้าวเหนียว
รอส้มต
แต่ของใคร
ยาย
ที่เขาต้อง
เจะยังไงหมูหันน่ะ
แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่
ครับ
เออ
ำเอาความจริง
ขนาดแซ่บๆเนี่ย
เออเอาความจริง
นี่ก็ เอาแซ่บเว้ย
เออ
แซ่บจ้า
<laughs> บ้าจ้า
แซ่บแซ่บจังไร
ฮะ
แค่น่ะ
มี
มีตำเล่าแล้วก็ซื้อนมจีนมานำ
ชื่อใจตา
เออ แล้วก็แป๊บซี่ แล้วก็น้ำแข็งแล้ว